ค่ะจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เราก็รู้จักระบบสารสนเทศแล้วนะคะ แล้วก็รู้ถึงความสำคัญว่าทำไมเราต้องมีการสร้างพัฒนาระบบสารสนเทศนะคะ แล้วก็รู้จักกิจกรรมต่างๆ ที่จำเป็นในการพัฒนาระบบสารสนเทศนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราเน้นในโมดูลนี้ก็คือการรวบรวม requirement นะคะ แล้วก็การวิเคราะห์นะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวขอจะสรุปให้ดูนะคะว่าสิ่งที่เราเรียนรู้กันมาในคลิปก่อนๆนะคะ มีสาระสำคัญอะไรบ้างนะคะ ในการรวบรวมความต้องการ แล้วก็การวิเคราะห์ระบบสารสนเทศนะคะ ในส่วนของการรวบรวมความต้องการนะคะ ยังจำได้ใช่ไหมคะ สิ่งที่สำคัญคือเราควรจะต้องไปเก็บข้อมูลนะคะ โดยการเก็บข้อมูลที่ดีเนี่ยจริงๆเนี่ยมีการพูดคุยนะคะ อาจจะเก็บด้วยเอกสารก็ได้นะคะ ไปดูระบบงานเก่าๆก็ได้ แต่สิ่งที่ดีที่สุดคือไปคุยกับคนที่เกี่ยวข้อง คนที่เกี่ยวข้องพวกนี้มีใครบ้างนะคะ อาจจะเป็นผู้ปฏิบัติงานเองนะคะ อาจจะเป็นคนที่ใช้ทั่วๆไปหรือไปดู complain ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผู้บริหาร พวกนี้นะคะจะเป็นคนที่ให้ feedback เราดีมากว่าจริงๆเขามีปัญหาอะไร แล้วเขาต้องการให้ระบบมาช่วยอะไรเขานะคะ ซึ่งในส่วนของการเก็บรวบรวม requirement เนี่ยหลักๆ สิ่งที่เราจะได้คือ ฟังก์ชันหลักๆ ที่ระบบสารสนเทศควรจะต้องมี นั่นคือ functional ที่ควรจะต้องได้จากการรวบรวม requirement อันนี้คือระบบต้องทำงานพวกนี้ได้นะคะ ส่วนที่ สอง สิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ non function คือทำออกมาแล้วมันต้องใช้ได้จริง แยกอย่างเช่น บอกว่าระบบลงทะเบียนของเราลงทะเบียนได้ แต่หลังจากที่นักศึกษากดอันนี้แล้ว รอไปสักสองนาทีนะคะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ work แล้วถูกไหมคะ ดังนั้นตรงนี้มันจะมีความต้องการที่จะเป็นลักษณะของทั้งฟังก์ชันการทำงานที่แท้จริงที่ระบบควรทำได้ กับ จะมีความต้องการอื่น ๆ ที่เป็นลักษณะของ non function นะคะ อันนี้เวลารวบรวมต้องเก็บพวกนี้มาให้ได้นะคะ พอรวบรวมเสร็จแล้วเราก็จะทำการวิเคราะห์นะคะ ซึ่งหลักๆ เราแบ่งออกการวิเคราะห์ออกมาเป็น สอง ส่วนนะคะ คือการวิเคราะห์แบบเชิงโครงสร้างกับวิเคราะห์ด้วยวิธีเชิงวัตถุนะคะ เชิงโครงสร้างก็คือจะมีการเอ่ออันนี้จะมีการยกตัวอย่างให้เห็นนะคะ ว่าเรามีการใช้ไดอะแกรมต่างๆนะคะ ตั้งแต่แผนภาพนะคะแตกจากฟังก์ชันใหญ่ๆ เป็นฟังก์ชันงานย่อยๆ ฟังก์ชันงานย่อยๆนะคะ หรือจะดูความสัมพันธ์ว่า Data ของเรามันมีการไหลเข้ามาในกระบวนการหรือ process ต่างๆ อย่างไรนะคะ หรือจะดูว่ามันมีความสัมพันธ์ระหว่าง entity ไหมนะคะ จะมีการดูว่ามีเรื่องต้นไม้การตัดสินใจไหมนะคะว่าถ้ามันเกิดเคสนี้แล้วเราควรจะเลือกเงื่อนไขอะไร พวกนี้คือ requirement ที่เราไปเก็บมาถูกไหมคะ เพราะว่า business business เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขแตกต่างกันนะคะ ก็เราไปเก็บรวบรวม requirement มา อีกส่วนหนึ่งคือการเก็บ requirement ที่ต้องการจะเอาไปวิเคราะห์เชิงวัตถุนะคะ ซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราใช้เครื่องไม้เครื่องมือหลักๆ ก็คือจริงๆเราคือใช้แผนภาพนั่นแหละนะคะ แต่แผนภาพที่เขานิยมใช้หรือเป็นมาตรฐานก็คือใช้ ยู เอ็ม แอล นะคะ ตรงนี้เราก็ไปดูนิดนึงว่าสิ่งที่เรากำลังเก็บ requirement ออกมา เราสามารถวาดออกมาเป็นอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่ที่เราจะใช้คือ use case diagram นะคะ แล้วก็ไปดูว่ามันมีกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง อาจจะสร้าง activity diagram นะคะ ในแต่ละพวกเอ่อ สิ่งต่างๆที่ communicate กันพวกนี้เราจะ ติดต่อสื่อสารกันระหว่าง entity เนี่ยเราอาจจะวาดไอ้เจ้าตัว communication diagram ขึ้นมาก็ได้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราวิเคราะห์เสร็จแล้วเป็นไงคะ เราต้องกลับไปสำรวจนิดนึงว่าสิ่งที่เราวิเคราะห์ออกมามันตอบไอ้ส่วนของที่เราเก็บ requirement มาไหม ถ้าไม่เราไปดูซิว่าเราจะไปปุปะมันให้มันเติมเต็มให้มันตอบ requirement ที่เราไปรวบรวมมาได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งจะเห็นว่าวิธีพวกนี้กระบวนการพวกนี้มันจะเป็นอย่างนี้ backward forward นะคะ เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังระหว่างการรวบรวม requirement แล้วก็การวิเคราะห์ เพราะว่าเวลาเราไปประชุมครั้งหนึ่งเนอะอาจจะไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องหรือข้อมูลครั้งเดียวที่เขาบอกเราหมดนะคะ อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยพวกนี้นะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญต้องไม่ลืมนะ จริงๆ เรื่องการเก็บ requirement เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะ ดังนั้นในส่วนนี้ถึงได้บอกว่า step ต่างๆ ในการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ อาจจะทำเป็น focus group ก็ได้ brainstorm อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะ เราต้องไม่ลืมนะว่าสิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากรู้ปัญหาที่แท้จริงว่าเขามีปัญหาอะไรนะคะ แล้วเราก็วิเคราะห์เพื่อจะตอบโจทย์ในการแก้ปัญหาเหล่า เหล่านั้นนะคะ แล้วสุดท้ายเราก็จะไปต่อด้วยการ ออกแบบใน step ถัดไปค่ะ